สวัสดีครับติดตามข่าวในพระราชสำนักทาง Thai PBS พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัวในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัวซึ่งตรงกับวันที่ 15 กันยายน 2567 ประธานนายโฮเซ ดานิเอล โอเตกา สาอาเปตรา ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐนิการากัว กรุงมานากัว ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐนิการากัว ข้าพเจ้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะขออำนวยพรและส่งความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี ทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวนิการากัว ประเทศไทยมีความสัมพันธไมตรีอันใกล้ชิดกับสาธารณรัฐนิการากัวบนพื้นฐานความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันมาโดยตลอด ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าประเทศทั้งสองจะร่วมกันสร้างโอกาสเพิ่มขึ้นเพื่อพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการค้าและการแลกเปลี่ยนทางวิชาการต่อไปในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 17:37 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางจรุนจารุสารผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรีนำคณะผู้บริหารและครูโรงเรียนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย โอกาสนี้คณะครูของโรงเรียนที่จะเกษียณอายุราชการในปี 2567 เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา การสื่อสารและจังหวะการพายเรือมีความสำคัญต่อการเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารคเพื่อเกิดความพร้อมเพรียงและความงดงามต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของคนเห่เรือนายเรือและนายท้ายติดตามได้จากรายงาน
เมีย จาก เกรียมวง ทุก พระองค์เป็นธง ชัย
เสียงเห่เรือไม่เพียงเป็นเสียงเห่ที่มีความไพเราะและชัดเจนแต่ยังใช้บังคับจังหวะการพายของฝีพายเพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงซึ่งมีการรับการร้องของฝีพายที่จะเป็นลูกคู่ของพนักงานเห่ว่าในการขึ้นและรับบทเห่ลักษณะนี้ จังหวะการพายจะต้องพายแบบไหนอย่างไร โดยต้องฝึกฝนเรียนรู้ซึ่งกันและกันจะเกิดความชำนาญและความคุ้นเคยในการปฏิบัติ คนเห่เรือหรือพนักงานเห่เรือส่วนใหญ่เคยเป็นฝีพายมาก่อนแล้วอาศัยประสบการณ์จากการรับการร้องการฝึกฝนหลักการอ่านคำกลอนตามฉันทลักษณ์การออกเสียงได้หนักแน่นแข็งแรงมีจังหวะการเอื้อนได้นุ่มนวล เป็นการสื่อสารผ่านเสียงในการกำหนดจังหวะการพาย โดยคนเห่จะยืนอยู่หน้าบุษบกเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชซึ่งจะเป็นเรืออัญเชิญผ้าไตรในพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ในการควบคุมทิศทางของเรือพระราชพิธีเป็นหน้าที่สำคัญของนายเรือซึ่งนายเรือจะใช้สายตามองแถวขบวนเรือเป็นผู้ส่งสัญญาณให้ฝีพายพายหนักพายเบาเป็นการกำหนดความเร็วของเรือทั้งลำเพื่อให้เคลื่อนไปอย่างพร้อมเพรียงในขบวนโดยนายเรือจะยืนอยู่กลางลำเรือนายท้ายที่ยืนอยู่ด้านท้ายสุดของลำเรือทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเป็นผู้ใช้ฉากคัดท้ายบังคับทิศทางของเรือพระราชพิธีไปในทิศทางตามที่นายเรือสั่ง
ในท้ายเรือก็จะมีการ บังคับเรือครับให้ไปทิศทางตามที่ในเรือท่านต้องการให้ไป แล้วก็ เพื่อความสวยงามของขบวนนะครับ เพราะว่าการคัดท้ายเนี่ยเขาจะไม่ใช้ฝีพายในการ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะใช้ในท้าย ท่านเดียวนะครับ ที่จะให้เรือไปทางซ้ายทางขวา
การทำงานร่วมกันของคนเห่เรือที่ให้จังหวะการพายผ่านเสียงเห่นายเรือเป็นผู้ให้สัญญาณสั่งการฝีพายและนายท้ายปรับจังหวะการพายและการเคลื่อนที่ของเรือพระราชพิธีเพื่อให้การเคลื่อนขบวนพยุหยาตราทางชลมารคนั้นเกิดความพร้อมเพรียงและความงดงาม จบข่าวในพระราชสำนักแล้วนะครับกลับไปติดตามที่คุณสิริมาและคุณพิมพิมลผมจรินชัยมีชัยสวัสดีครับ